สวัสดีค่ะ พี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อกั๊กลายพื้นฐานนะคะ รหัสคลิปคือ VE ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง อี พี นี้เป็น อี พี สาม ข้อมูลใน อี พี สาม เราจะถักต่อจาก อี พี สอง อี พี สอง เราจะเริ่มงานโดยการที่ป้อนห่วงแบบ tubular นะคะ tubular cast on แล้วเราก็จะถักลาย knit แทงด้านหลัง ลาย purl แทงปกติมันจะได้เป็นลาย knit one purl one ลายแน่นๆออกมาแบบนี้นะคะ พี่เมย์ถักสูงขึ้นมาทั้งหมด เก้า เซน ไม้นิดที่ใช้ในการถักเป็นไม้นิดหัวขนาด สี่ มิลนะคะ พอเราถักสูงขึ้นมาตามความต้องการแบบนี้แล้วนะ อันนี้เป็นห่วงแรก พี่เมย์ย้าย marker ไปไว้หลังห่วงแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีไหม เปลี่ยนสีไหมและเปลี่ยนไม้นิด เราจะใช้ไม้นิดขนาดหัว หก มิล เคเบิลจะเป็นเส้นยาวในการถักนะคะ ที่ห่วงแรกห่วงนี้ ลายมันจะปรับนะคะ จากการถัก knit one purl one เป็นการถัก อันแรกจะเป็นการถัก purl ก่อนนะคะ แล้วเปลี่ยนสีนะ ทีนี้เวลาเราเปลี่ยนสีเราเปลี่ยนอย่างนี้ ที่ห่วงนี้นะคะ ห่วงแรกนะ แทงขึ้นมาค่ะ พอแทงขึ้นมา แทงที่ห่วงเดิมก่อนนะคะ แล้วปัด นี่นะคะ ปัดเหมือนจะถัก purl ค่ะ เอานิ้วโป้งกดไว้ แล้วสีใหม่ สีใหม่นะคะ วางด้านหลัง ป้อนห่วงเข้ามาเหมือนเดิม แล้วถัก purl มันจะมีสองห่วงออกมาแบบนี้ นี่นะคะ เป็นสองสีแบบนี้นะ พอเราได้สองสีแบบนี้ อันต่อไปสีที่เราจะถักจะเป็นสีชมพู เราเลื่อน marker ลายที่ถักจะเป็นลาย purl นะคะ เราจะพับสีเขียว ตัดสีเขียวเลยนะ พับเขียว เอาสีชมพูถัก ลายถักจะเป็นลาย purl ทั้งหมด ลาย purl ไหมต้องขึ้นมาก่อน ถัก purl ด้วยหัวขนาด หก มิล ห่วงมันจะขยายออกนะคะ อันนี้พี่เมย์เปลี่ยนไม้นิด เปลี่ยนไม้นิดแบบใช้ ไม้นิดของพี่เมย์มันเป็นแบบเปลี่ยนหัวได้ แต่สาธิตการถักแบบเปลี่ยนหัวไม่ได้ ก็คือเอาทั้งไม้นิดกับเคเบิลใส่ให้คุณดูแบบนี้เลย ถักลายเพอนะคะ วนรอบ มันจะเป็นตัวสัญลักษณ์การเปลี่ยนลาย ตัวนี้เราจะเอาไปเล่นลายค่ะ แทงขึ้นนะคะ ถักเพอวนรอบ เดี๋ยวมาดูตอนที่มันชนลายค่ะ เราจะสลับสีนิดนึง เป็นเทคนิคของการสลับสีนะคะ ตอนนี้ ถักลายเพอค่ะ วนรอบเลย วนมาจนถึงห่วงนี้ เราถักด้วยลายเพอนะคะ วนรอบจนไม้นิดอันเล็กเนี่ยค่ะ มันหลุดออกมา ตอนนี้จำนวนห่วงทั้งหมดจะอยู่ใน ตัวไม้นิดที่เป็นหกมิลนะคะ เราก็สามารถขยายได้ ขยายตัวงานออกมา พี่เมย์ใช้แปดสิบเซนนะคะ ทีนี้พอมันเป็นแปดสิบเซนนะ เราก็สามารถ ใช้เคเบิลเส้นยาวถัก ลายมันจะขยายออก ทีนี้มาดูตรงนี้ค่ะ มาดูตรงจุดที่เป็นจุดเริ่มต้น ตอนที่เริ่มต้นเนี่ยไหมตัวนี้มันขึ้นมาสองเส้นเห็นไหม มันจะเป็นสีขาวกับ มันจะเป็นสีเขียวกับสีชมพูนะคะ เราปัดไหมตัวนี้นะไปข้างหลัง ตรงนี้มันมีอยู่สองห่วง มันมีสองห่วง ห่วงแรกนะคะ ห่วงนี้สีเขียวนะ สีเขียวเราสลิป สลิปแทงแบบนี้ค่ะ สลิปแทงขึ้น แต่ไม่ถักนะคะ สลิปเสร็จแล้ว ถักห่วงนี้ ถักห่วงสีชมพู พอถักห่วงสีชมพูเสร็จแล้วนะคะ ปัดไหมไป แล้วเรายกสีเขียวเนี่ยค่ะ ข้ามห่วงสีชมพู ตัวนี้ เป็นการเปลี่ยนสีไหม นี่นะคะ แล้วเลื่อน marker พอเลื่อน marker เสร็จแล้ว แถวต่อไปเราจะใช้สีชมพูในการถัก ห่วงที่ต้องระวังคือห่วงแรก ห่วงแรกเราจะสลิป สลิปเหมือนเราถักเพอแต่เราไม่ถัก สลิปห่วงที่หนึ่งนะคะ เลื่อนห่วงที่หนึ่ง มาไว้ที่ไม้นิดขวามือ แล้วห่วงที่สองถักนิด ถักนิดวนรอบ แล้วเดี๋ยวมาดูตอนที่มันชนลายค่ะ เราถักด้วยลายนิดนะคะ วนมา จนมาถึงตรงจุดที่เราใส่ marker นี่นะคะ เลื่อน marker ห่วงนี้เป็นห่วงที่เราสลิป แถวนี้แถวสอง เราก็ถักวนปกติ เรามาดูลาย ลายมันจะเป็นสามแถวนะคะ แถวแรกเนี่ยจะเป็นตัวที่เราแบ่งสีนะคะ แถวที่สอง อันนี้เป็นแถวที่สาม แต่ห่วงที่เราสลิปเห็นไหมคะ มันจะขึ้นมาห่วงเดียว เราจำเป็นต้องสลิปห่วงนี้เพื่อที่เวลาเราเปลี่ยนสีตรงนี้ค่ะ มันจะไม่สะดุด หลังจากนั้นนะ เราจะถักด้วยลายนิดสูงขึ้นมาทั้งหมด เก้า เซน ความสูงก็จะพอๆกับตรงที่เป็นชายเสื้อสูงประมาณนี้นะคะ พอได้ เก้า เซนเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูวิธีเปลี่ยนเป็นสีฟ้า ตอนนี้ก็ถักต่อนะ ถ้าเคเบิลมันยาวนะคะ เราสามารถลูปได้นะ ลูปด้านเดียว อันนี้ค่ะที่มันยาว เวลาเราลูป เราก็เอาเคเบิลพาดมาแบบนี้ เอานิ้วโป้งเรากดไว้ มันจะเป็นวงแบบนี้นะ แล้วเราก็ถักนิด ถักไปประมาณสักสามตัว เวลาเราถักนะคะ ถ้า ถ้าเคเบิลที่เราใช้อยู่เนี่ย มันยาวเกิน เราลูปได้นะคะ เดี๋ยวพี่เมย์จะลูปให้ดูอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เราก็ถักลายนิดมา ความสูงของสีชมพูที่ถักนี้นะคะ พี่เมย์จะถักเก้าเซนนะ พอได้ครบเก้าเซนเสร็จแล้วก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีฟ้า ตอนนี้เราก็ถักต่อไปจนได้เก้าเซนนะคะ มันจะใช้ระยะเวลาพอสมควรเลยนะ อ่า พอมันหมดแบบนี้เห็นไหม อันนี้คือที่พี่เมย์ลูป ที่เราลูปเพราะว่าเราต้องการให้ตัวห่วงตัวเนี้ยมันเคลื่อนที่ได้สบาย ทีนี้เวลาเราจะลูป มันจะมีลูปสองข้างกับลูปข้างเดียว อันนี้เป็นการลูปข้างเดียวนะคะ พี่เมย์ดึงตัวนี้ออกมา เนี่ยนะคะ ดึงฝั่งนี้ ฝั่งที่มันอยู่ติดกับทางตัวเราเนี่ย ออกมา เพื่อให้ตัวเคเบิลเนี่ยมันอยู่กับห่วงแบบนี้ ใครจะใช้ห่วงสั้นถักก็ได้นะคะ พี่เมย์ชอบใช้ห่วงยาวถัก เนี่ยแล้วเราก็ดันตัวนี้เราดันหัวเข็มเข้าไป พอเราดันหัวเข็มเข้าไปนะคะ พร้อมถักก็คือด้านนี้ เราจะต้องพาดเคเบิล เนี่ยค่ะ เราพาดเคเบิล พอพาดเคเบิลเอานิ้วโป้งกดไว้ แล้วเราก็ถักลายนิด นิ้วโป้งยังกดอยู่นะคะ ถักไปประมาณ สามถึงสี่ ตัวแล้วเราค่อยปล่อย เราจะต้องกด เพราะถ้าเราไม่กดเนี่ย ช่วงนี้มันจะห่าง ช่วงที่เราเปลี่ยน แล้วตรงนี้มันก็จะม้วนงอ ที่เหลือห่วงก็สามารถขึ้นมาเพื่อให้เราถักได้สบายนะคะ ทีนี้เราถักต่อไปจนความสูงของสีชมพูได้เก้าเซนแล้วเราจะเปลี่ยนสีเป็นสีฟ้า เดี๋ยวไว้ อี พี ต่อไปนะคะ อี พี สี่ เรามาดูวิธีเปลี่ยนอีกรอบหนึ่ง วิธีเปลี่ยนมันจะต้องมีเทคนิคของมันนะคะ เทคนิคการเปลี่ยนก็จะเหมือนกับแถวตรงเนี้ย แต่เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เราต้องใช้เทคนิคในการเปลี่ยนนิดนึงนะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นน่ะลายตรงที่เราเปลี่ยนสีไหมมันจะสะดุด เราเปลี่ยนเพื่อไม่ให้มันสะดุดตาเท่านั้นเอง เป็นการซ่อนห่วงนะคะ ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้ช่องทางติดต่อติดตามลำดับการถักทั้งหมดเลยนะ พี่เมย์จะมีเขียนไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ คุณสามารถตามไปดูข้อมูลได้นะคะ และที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอก็จะมีเป็นอัลบั้มคลิปวิดีโอ YouTube ของเสื้อตัวนี้ก็คือ VE ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะคะ ดูเป็นอัลบั้มคลิปไปเลย คุณจะเห็นความเคลื่อนไหวของคลิปวิดีโอตั้งแต่เริ่มแรกจนจบ อี พี นี้เป็น อี พี สาม นะคะ อี พี สี่ ก็เป็น อี พี ต่อไป ถ้าเป็นคลิปที่พี่เมย์เพิ่งลงนะคะ คุณดูวันที่นิดนึง มันจะเรียงลำดับไปเรื่อยๆนะคะ อี พี สาม เสร็จแล้ว อี พี ต่อไป อี พี สี่ นะคะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดเป็นสมาชิกของช่องได้นะคะ ตอนนี้สมาชิกของช่องพี่เมย์สามารถสมัครได้แล้วนะคะ เดือนหนึ่งก็ ห้าสิบ บาท หรือจะกดแทนคำขอบคุณที่ปุ่ม Super Thanks ก็ได้นะคะ พบกันคลิปต่อไปค่ะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ